สวัสดีครับพบกับผมช่องหนุ่ม 7K นะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มีพี่ชายที่อยู่แถวบ้านนะทุกคนก็เล่าให้ผมฟังว่ามีเสือสมิงออกมาอาละวาดนะทุกคนเสือสมิงเนี่ยมันออกมาหากิน เนื้อวัวใช่ไหม
ตามป่าอ้อย กินงัวกินควาย
เหรอ
อืม
แล้วมันก็มาจะมากินวัวของพี่ใช่ไหม
ใช่แต่เรามีของดีครับ
อ๋อ วันนี้ผมก็ได้พก ประตักมานะทุกคนนะคือประตักอันเนี้ยคือได้มาจาก ท่านผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งนะท่านอาจารย์ก็เลยก็ว่าได้นะอาจารย์เขาเล่าให้ฟังว่าประตักอันเนี้ยคือ มีนวดเสือฝังอยู่ข้างในนี้นะท่านผู้ชมคือมันจะทำให้งัวเนี่ยกลัวมันนะกลัวมันแล้วก็เขาก็ลงของไว้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปปราบเจ้าเสือสมิงตัวนี้นะทุกคนนะ แต่ว่า ไอ้เจ้าเสือสมิงตัวเนี้ยมันมารบกวนวัวพี่ใช่ไหม
ใช่รบกวนงัว
มันเนี้ยมาไล่กินไล่อะไร
มันชอบมาแบบ ข้างคอกงัวมั่งอะไรมั่ง
อ๋อแต่วันนี้เราจะมาเฝ้าดูมันเลยนะ
เฝ้าดูมันแต่มันต้องมาคืนนี้
เฝ้า มันต้องมาใช่เพราะว่าพี่เจอบ่อยใช่ไหม
ใช่
เจอบ่อยแล้วนะคือเสือสมิงตัวเนี้ยมันมาเฝ้าบ่อยนะทุกคนนะ คือมันมาไล่งัวพี่เขาแล้วก็วัวก็ตื่น
ใช่
พี่เขาก็เลย มาตามผมให้มาช่วยนะ
มาช่วยดู
วันนี้ผมก็เพิ่งเลิกงานเลยคือต้องรีบมาช่วยพี่เขาเลยนะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเฝ้าดูบริเวณคอกงัวตรงนี้กันเลยนะ
คอกงัวก่อนพาดูรอบๆคอกงัวไป
ไปเลยทุกคน
รอบๆคอกงัวครับ
ทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินเลาะคอกงัวดูนะ
ว่าเสือมันอยู่ไหนครับ
พี่เจอมันบ่อยหรอ
เจอบ่อยดิ โอ้มันชอบมาหาพี่อ่ะ
ไอตัวเนี้ยผมไปสู้กับมันบ่อยนะพี่ เสือตัวเนี้ย
เรา
ผมก็ไม่รู้ว่ามันออกมาอาละวาดตามหมู่บ้านแล้วนะ
ต้องจัดการมัน เนี่ยงัวเราก็เยอะเนี่ย งัวเราก็100 กว่าตัวเนี่ย
เนี่ยนะทุกคนคืองัวพี่เขาเยอะมากเลยนะ แต่ก็
100 กว่าตัว
เห็นพี่เขาเล่าให้ฟังว่าไอ้เสือสมิงเนี่ยมันลากไปกินหลายตัวอยู่นะใช่ที่ว่าเป็นลูกนะ
ใช่
พี่
ลักลูกไปกิน
นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเฝ้าดูว่าวันนี้มันจะโผล่มาอีกหรือเปล่านะ
คืนนี้
นะ
จานหนุ่มต้องจัดการแล้ว
โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดการให้นะ
คำลาบมันมั้ง
แต่วันนี้ผมก็มีของดีจากอาจารย์นะ อาจารย์บอกว่าเขามีหนวดเสือฝังอยู่ในเนี้ย3 เส้นประตักอันนี้นะ สามารถเดี๋ยวไล่งัวได้ไล่เสือได้ไล่พวกสิงสาราสัตว์ได้
ได้ทุกอย่างครับ
คือเป็นประตักของโบราณนะทุกคนนะ
กระตั้งของแท้ครับ
อันนี้เขาก็มีเป็นป้องข้อตามความเชื่อเลยนะ
ใครหาซื้อได้มั้งครับนี่
ว่า หาซื้อไม่ได้นะทุกคนอันนี้เป็นแบบประตัก ของที่ใช้จริงๆเลยนะ
ใช่ครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเลาะ รอบตรงนี้เลยนะเราจะไปดูสังเกตการบริเวณรอบตรงนี้เลยนะ นี่ก็เป็นงัวของพี่เขานะเยอะอยู่นะทุกคนนะ
100 กว่าตัวครับ
ก็พี่เขาก็ได้บ่นให้ฟังว่ามันมีหายไปบ้างนะ คือว่ามี
เสื้อมันกิน
เสือสมิงมันแบบแอบมาชอบไปกินหลายตัวอยู่นะทุกคน หุ้ย ตกใจเลยเสียงนก
เข้ามาคืนนี้
เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะมาไล่มันนะทุกคนนะแต่ถ้าปราบได้เราก็จะปราบมันเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันหลายกาดมากเลยนะ
เพราะมันกินงัวเราไปเยอะครับ มันกินงัวไปเยอะครับคืนนี้
มันกินงัวพี่เขาไปเยอะเลยนะ
มันกินงัวไปเยอะแล้ว หลายสิบตัวแล้วลูกงัว เนี่ยงัวคอกงัวเนี้ยเสือมันเข้าไปไงเหมือนหมาเลยเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
มันมุดไง
ใช่ใช่ตัวนี้มันหลายกาดพี่ตัวนี้มันแปลงร่างกายร่างมันคนได้อ่ะ
เราต้องเอาจริงแล้ว
ไป
ไปต่อ ชมคอกงัวเราก่อน
เดี๋ยวเราจะมาสังเกตการบริเวณรอบตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะมาซุ่มดูว่ามันจะออกมาตอนไหนเราก็ไม่รู้นะ แต่งัวพี่เขาเยอะจริงนะ
เดี๋ยวครับงัวให้ดูงัวครับงัวผม100 กว่าตัวครับ ดูได้ครับคอกงัวผมใหญ่ครับ
แต่ว่าอยู่นะแต่ว่ามันกินไปเยอะอยู่นะ
กินไปก็10 ตัวแล้วครับ
แต่ทีแรกผมเห็นเหมือนจะมีเยอะกว่านี้นะพี่นะ
มันกินไง
อันเนี้ย มันกินไปเยอะหรอ
กินลูกไง
อ๋อมันกินลูกไปใช่ไหม
เราต้องจัดการมัน
อ๋อนี่มันคือลูกอ่อนนะทุกคน
ใช่
คือมันยังมีลูกอ่อนอย่างนี้นะ
ลูกมาแบบนี้
ลูกอ่อนแบบนี้คือเสือสมิงชอบเลยนะทุกคนนะ
นอน นอน
คือแบบนี้มันจะไล่จับกินง่ายเลยนะ
ใช่เพราะมันสบาย
มันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะพวกนี้
ใช่มันวิ่งได้ไง
ใช่ใช่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเลาะไปดูอีกนะ เดี๋ยวเราค่อยมาสังเกตการทีหลังว่ามันจะโผล่มาตรงไหนนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเริ่มเก่งแล้วนะมันออกมา อยู่ตาม
ป่าตามเขา
ออกจากว่าเข้ามาลงมาชาวบ้านมาหาชาวบ้านได้แล้วนะออกมาแถว หมู่บ้านของเราได้นะปกติไม่เคยมีนะพี่นะ
ใช่
ไอตัวนี้คือมันเริ่มวิชาแก้กล้าแล้ว อ๋อนี่นะทุกคนนะ
ที่มันกิน
โอ้เนี่ยนะที่มันเข้าไปกินแล้วนะ
หมายังไม่กลัวเห็นไหม
อ๋องัวมันเชื่องด้วยนะทุกคนมันถึงแม้โดนกินไปเยอะนะ
บอกเลย ได้
มันไม่ค่อยกลัวนะ
มันเห็นไง
มันคิดว่าเป็นคนด้วยพี่ผมว่านะเพราะว่าเสือสมิงตัวนี้มันแปลงร่างเป็นคนได้พี่
ได้
ร้ายกาจจริงตัวเนี้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะ เดินดูบริเวณตรงนี้ว่ามันผิดนี่ขนาดพี่เขาแบบว่า มีไฟนะติดไฟรอบเลยนะ คือโดนคือดูดแน่ๆนะแต่ว่ามันก็ยังเข้าไปได้นะ มันยังเข้าลากไปกินงัวพี่เขาได้นะ
แล้วงัวเราเยอะด้วย
อันนี้ก็
งัวเราไป 100 ตัว
<laughs> โดนกินไปเยอะแล้วพี่เขาก็เลยให้ผมเข้ามาช่วยพี่เขานะทุกคนนะช่วยมาไล่แล้วก็มาป้าบตัวนั้นนะตัวสมิงตัวนั้นนะ
ช่วยมาดูแลหน่อย นี่ งูเห็นลุกเลย
แต่งัวพี่เยอะจริงนะ
งัวเราก็น่ากินซะด้วย
<laughs> อ้วนอ้วนเลยนะ อย่าว่าอยู่นะเ
คอกงัวเราน่ากินซะด้วย
ป็นที่หมายตาของสมิงเลยนะ
ใช่
อย่างเงี้ยอ้วนๆอย่างงี้นะเสร็จ
เรามีของดีโชว์ก่อนของดีรอบ
ก็
โชว์
มีของดีมานะวันนี้มีของดีมา
ดูที่สมิงตัวไหนจะเข้า
ใช่เดี๋ยวถ้ามาเนี้ยผมจะเอาประตักเนี้ยไล่ทิมมัน
ได้
เพราะอาจารย์สั่งมาคืออันเนี้ยยังไงก็กลัว แต่น่าจะกลัวจริงนะเพราะว่าสัตว์มันกลัวนะผมไม่รู้นะเอ้ย
งูไม่เข้าใกล้เลยหันนะนี่
เนี่ย กลัวจริงนะทุกคนนะ
อ้าวให้ดู หันนะหันนี่ให้งูกลัวหมด
ดูดิ เนี่ยคือมีนวดเสื้อนะทุกคนอันนี้ไม่ได้โม้นะอันนี้เรื่องจริงนะ
ลุกหมด งูลุกหมดเลยเห็นไหม
คือแค่ชี้อย่างเงี้ยคือกลัวเลยนะทุกคนนะ
งูลุกหมดครับ
ก็ดูภาพดูดิ ก็ดูภาพเลยนะนั่นเนี่ยทุกคนแค่ชี้คืองัวกลัวเลยนะ สิงสาราสัตว์เนี่ยคือกลัวเลยนะทุกคนอันเนี้ยคือ ใส่นวดเสื้อไปแล้วก็ลงอาคมอีกนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะไป
นะเข้างูก่อน พักผ่อนก่อน เราต้องรอเสื้อ
นะแต่มันจะโผล่ตอนกลางดึกใช่ไหมพี่ รอคนเงียบเหรอ
ได้
เดี๋ยวเราจะรอให้มันเงียบไปกว่านี้นะพี่นะ
แล้วเราต้องทำไงกับมันเนี่ย
เดี๋ยวผมก็จะ ไล่ล่ามันตอนเนี้ยผมจะได้แบบว่าปราบมันเพื่อที่จะมาให้มันให้มันกลัวพี่มันจะได้ไม่เข้ามายุ่งกับงัวของพี่
ใช่ ใช่มันไม่เข้ากวนห้องวัวเราเพราะเราเหนื่อย
ใช่ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
อืม
เดี๋ยว
พ่อคือนั่นพ่อแน่นอน
โผล่มา ตัวเนี้ยผมเล่นงานมันไปหลายทีแล้วพี่ ผมเข้าป่านะเล่นงานมันไปหลายทีแล้ว
อืม
แต่ตอนเนี้ยมันผมว่ามันก็น่าจะหิว
หิวมันอด
ใช่
กินลูกวัวไปเยอะ
ป่ะลูกวัวพี่นะ
อืม มันก็คงหิวอ่ะ
ดีแล้วที่พี่ตามผมมานี่ผมเลิกงานมาก็มาหาเลย
อืม
คือปกติมันไม่เคยมากินเลยฮะแต่เพิ่งจะมาวันสองวันเนี้ยหรอ
สุดยอด ไม่เคย อืมมันหิวไหม
ผมว่าหิวเพราะว่ารอบที่แล้วผมเล่นงานมันไปอ่ะ มันแย่พี่มันแย่เราน่าจะ
อืม
แบบ วิชาหมดหรือพลังหมดเนี่ยมันก็เลยออกมา
อืม
แต่มันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาถึง มายัน แบบหมู่บ้านของเรานะ
อืม
นี่ก็เลยลามมาออกมาหมู่บ้านแล้วปกติผมจะไปล่ามันแถวป่า เจอมันแถวป่าบ่อยไอ้ตัวเนี้ย
อืม ต้องจัดการมัน
มันจะกัน
คืนนี้เอาไม่เคล็ด
ใช่ตัวนี้
เอาให้ดีจริง
เดี๋ยวเราก็จะซุ่มดูมันนะอันนี้ก็เริ่มดึกแล้วพี่ อันนี้ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้ว ปกติมันมากี่โมง
ตั้งแต่5 ทุ่มครึ่งมั้ง
เหรอ5 ทุ่มกว่า ช่วงเวลาคนกำลังนอนแล้วนะ
ใช่เพราะเราง่วง
แต่ผมรู้สึกว่าวัวพี่น้อยลงนะ
น้อย
โดนกินไปเยอะเลย
กินไปที่ประตูเองลูกวัว
อุ้ย โดนกินไปเยอะอยู่นะทุกคน
กินลูกวัว
อ๋อกินลูกวัวลูก วัวครับ
อันนี้ต้องจัดการมันนะ
ได้แต่วันนี้เดี๋ยวจัดการให้ คือรอบต่อไปมันไม่กล้ามายุ่งกับวัวของพี่แน่นอน เดี๋ยวจัดการให้ แต่คือถ้าพี่เจอมันพี่ก็อย่าไปตกใจนะ อย่าตกใจแล้วพี่ก็อย่าพูดแบบว่าให้แบบให้เหมือนอะไรเข้าตัวผมอะคือพี่เงียบไปเลยเดี๋ยวผมเข้าไปสู้เอง
โอเค
ถ้าพี่พูดหลุดพูดพลาดอะไรไปเงี้ยผมก็จะเหมือนกับว่าเป็นอะไรต่อตัวผมอันตรายต่อตัวผม
ได้
พี่อย่าหลุดปากพูดอะไรทั้งนั้น
จัดการให้
พี่เงียบอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ต้องพูด
ผมก็กลัวพี่แบบว่าจะหลุดปากพูดอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเกิดอันตราย โอเค นี่เราก็เฝ้ามันดึกแล้วนะทุกคนนะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่านะ วี่แววว่ามันจะโผล่มาเลยนะ ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ว่าพี่
นกมันร้องไง
อ๋อ
มันน่าจะมาเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันมาวัวต้องตื่น นะ
รอแป๊บนึง
ใช่ป่ะปกติมาวัวมันต้องตื่นใช่ป่ะ
ตื่น
แต่ข้างในเงียบดีนะไลฟ์พี่นี่เงียบเลยนะ เงียบสงบ
ไป นี่นะ งัวไม่กล้าดื้อหรอก พี่อยู่
เดี๋ยวพี่เหมือนได้ยินเสียงอะไร หมาเห่าแล้วนะเมื่อกี้นี่
นี่
เอ้า เฮ้ยหมาเห่าแล้วพี่
หนึ่งเร็ว
ไปเร็ว
เร็วไปไปเร็ว
เฮ้ยไปหา
เร็วหัวตื่นแล้วหัวตื่นหัวตื่น
เฮ้ยวัวตื่นวัวตื่นเลยนะทุกคน
เร็ววิ่งมาเร็ว เจอแล้วเว้ย
เมื่อกี้มาห้าไปไม่รู้นะ
รู้ไง เห็นแล้วข้างหน้าตาเห็นตามัน
ใช่หรอ
เดินตรงไป เร็ว
เฮ้ยนู่น
วิ่ง วิ่ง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  มา เอามันมาแล้ว
เฮ้ย ตัวนี้แหละตัวนี้แหละพี่
เฮ้ย มันแปลงร่างเหรอ
เออ
แทงมัน
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
แทงมันเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ย มันใครวะ มันกัดกินงัวกูเหรอ กินงัวกูเหรอ
ตัวนี้แหละพี่ตัวนี้แหละ
แทงมัน เอาไม้เข้ามัน
เฮ้ย
ไม้เข้ามัน
พี่เจ็บมั้ย ไป
เฮ้ย ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แทงมัน แทงให้ล้ม เฮ้ยไปไหนอ่ะ มันวิ่งแล้ววะ โอ้เนื้อเสื้อแล้ว
เฮ้ย
มันร้องด้วย ตามไหม ไปตามมันมันอยู่ไหน เฮ้ยมันนอนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันโดนผมแทงเข้าไปเต็มเลย
โอ้ มึงเป็นเสื้อใช่ไหม มันมาแล้ว
พี่ระวังระวังใจเย็นใจเย็น
มันมาแล้วเอาไม้คู่มัน เฮ้ยมันมาจริงเว้ย
โอ้จะกลัวปะตักผมนะทุกคนนะ
เอามันให้อยู่ให้มาข้องวัวพี่
เลยไป
เฮ้ยเอา ไอ้เสือสีมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่นี่พี่อยู่นี่
ไหนไอ้กายมัน
เฮ้ยพี่ไม่ต้องเข้าใกล้มัน พี่ถอยไป
ถอยแล้วพี่ถอยแล้ว สู้มัน นมไม้เรามี
มันเอาก้อนหินเปี้ยง เฮ้ยพี่หลอมไปข้างหลังนู่น
ล้อมากเลยนะ
พี่เดินไปข้างหลังเร็ว มันจะหนีไปเข้าป่าเปล่า เอาไปข้างหลังเลยพี่
เอา
เอาไหมระวังมันเข้าบ้านระวังมันเข้าบ้าน
มันสู้อ่ะ
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ ระวังมันนะ
เฮ้ย แทง แทงมัน แทงมัน แทงมันมา มันนี่เลยไงวะ เฮ้ยไปตามเร็วไป ตามสู้มัน
แรงดีจ้ะ เฮ้ยมาตามแล้ว พี่เร็วพี่เร็ว
ไปมาเราตามแล้วไป ไปลูกตาม อยู่ไหม
เหมือนมันวิ่งเข้าป่าไปว่ะพี่
ตามมัน น้องยังเดือดตายเว้ย
วิ่งไหวจัด
เอาไง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันแทง โดนผมแทงไปตั้งหลายที
อยู่ไหม
ไม่อยู่พี่
พรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ไหม
มันวิ่งเข้าป่าไปแล้วเอามันไม่อยู่
ผมไม่แก้มัน เพราะเราเป็นเจ้าของไร่ไง เรากลัวเราไงเหนื่อยไหมเนี่ย
นี่
โอ้พี่ก็ สงสารน้องว่ะ
ไม่ไหนพี่
เลิกมาเลยเนี่ย
โอ้ย แรงดีจัด
ใครเสื้อตัวนี้
วิ่งแย่
มันแปลงร่างแล้วเนี่ย
แปลงร่างอะดิ เฮ้ยเอามันไม่อยู่อ่ะพี่
หืม
เอามันไม่อยู่หรอกปะตักอ่ะ
คุณต้องเอาจริงไหม
โดนผมแทงมาตั้งหลายที
คุณต้องแก้มัน เราใช้ข้อแข้ง
เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันไม่กล้ามาว่ะ
ไม่มาแล้วมาเช็ด วิ่งมาเช็ด นุ่มทำมันจริงไหมที่แทงมันจริงไหม
โอ้ยแทงไม่หลายทีพี่
จริงไหม
วิ่งดิ
มันสู้
แต่ว่ามันสู้อยู่นะ
มันดุว่ะ
แรงดีแรงดีจริง
เสียเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก่อน พี่ว่าต้องเอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
ปืนไม่ยิงมันดีไหมน้อง
ไอ้พวกนี้มันปืนยิงไม่เข้าพี่
ฮะ
ปืนยิงก็วันนี้เราก็รอมันแล้วนะมันน่าจะไม่มาแล้วนะพี่นะ
ไม่มาไปแล้ว
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่ที่เราไล่แทงมันไปคือ มันหายไปเลยมันวิ่งเข้าไปในป่านะทุกคนเรากวดมันไม่ทันนะ แต่ว่าผมก็นั่งรอกับพี่เขานะ เราก็ยังดูสังเกตการอยู่นะบริเวณตรงเนี้ยมัน
ไม่มี
นะไม่โผล่มาแล้ว
มันไปแล้ว
น่าจะไปแล้วล่ะ
เพราะหมาเรานอนนิ่ง ดูดิ หมานอนนิ่ง
<laughs> นอนนิ่งเลยนะทุกคน ว่าน่าจะไม่มากวนพี่เขาแล้วนะไอตัวเนี้ย น่าจะไม่มายุ่งกับวัวของพี่เขาแล้ว โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพี่นะ โอเคทุกคนสวัสดีครับ